ค่ะคันนี้ผ่อนเพียงแค่เดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะตลอดสัญญานะคะ ได้เป็นรถเก๋งโอ้ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะคะ ภายในนะคะก็จะได้เบาะหนังสีดำนะคะ เจ้าของทำเป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เกียร์ออโต้ฟอนต์จอวิทยุเดิมจากโรงงานนะคะ ออปชันที่จะได้ระบบ เอ บี เอส Airbag กระจกไฟฟ้านะคะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้ กระจกมองข้างตัวนี้เป็นรุ่น J คันนี้สวยจริงๆเลยค่ะอ่ะ มาดูด้านท้ายกันบ้างว่าจะได้อะไรบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายของตัวรถนะคะ ตัวนี้ติดตั้งสเกิร์ตมาให้แล้วนะคะ พร้อมเข้าใหม่สำหรับวันนี้นะคะผ่อนเบาๆ ราคาไม่แรงนะคะ พี่ฝนขอแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ ToyotaVios หนึ่งจุดห้า รุ่น J เกียร์ออโต้รถปี สองพันสิบหก นะคะ มาด้วยรถสีขาวเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น J นะคะ ไฟหน้าแบบธรรมดานะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เจ้าของเก่าเขาใส่ชุดแต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันนะคะ ตัวรถด้านหน้าก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของตัวรถกันบ้างค่ะสำหรับตัวรถด้านข้างนะคะ จะทรงใส่ล้อแม็กสวยๆมาให้แล้วนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่สภาพดีมากพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ อุปกรณ์เสริมก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวมีมาให้นะคะ ในส่วนของด้านข้างกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นสีขาวนะคะ พร้อมกันสาดตรงตามรุ่นนะคะ แล้วก็มือจับเป็นแบบโครเมียมพร้อมกันรอยนิ้วมีมาให้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เขาก็จะตกแต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันติดสติกเกอร์ Vios Sport แบบนี้มีมาให้นะคะ สภาพดีนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ รถวันนี้รถเข้าใหม่วันนี้เลยนะคะ เอามาล้างสีทำความสะอาดนะคะ มาตั้งขายได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้สวยจริงๆเลยค่ะ อ่ะมาดูด้านท้ายกันบ้างว่าจะได้อะไรบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายของตัวรถนะคะ ตัวนี้ติดตั้งสเกิร์ตมาให้แล้วนะคะ พร้อมไฟเบรกมีมาให้นะคะ สัญลักษณ์ Vios มีมานะคะ ตัวนี้เขาแต่งเป็น ที อาร์ ดี Sportivo นะคะอ่าเป็นตัวของแต่งมาให้นะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ สเกิร์ตด้านหลังมีมาให้นะคะ อันนี้แต่งเป็นท่อคู่นะคะ แต่ว่าท่อเสียเราจะมีด้านข้างด้านเดียวนะคะ ก็ดูให้มันเป็นทรงสปอร์ตนะคะ รถสวยเลยนะคะ สีสันพร้อมใช้งานนะคะ เลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนิดนึงค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะคะ ภายในนะคะ ก็จะได้เบาะหนังสีดำนะคะ เจ้าของทำเป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เกียร์ออโต้ฟอนต์จอวิทยุเดิมจากโรงงานนะคะ ออปชันที่จะได้ระบบ เอ บี เอส Airbag กระจกไฟฟ้านะคะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้ กระจกมองข้างตัวนี้เป็นรุ่น J จะปรับด้วยระบบ manual นะคะ เลขไมล์ หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ ภายในสวยใสไม่สะอาดนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้สำหรับใครที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ สภาพสวยนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าคุณลูกค้าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะคันนี้ผ่อนเพียงแค่เดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะตลอดสัญญานะคะได้เป็นรถเก๋ง ToyotaVios หนึ่งจุดห้า รุ่น J เกียร์ Auto ปี สองพันสิบหก นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถเก๋งสวยสภาพดีมาได้เลยนะคะ ที่ทรงพลรวมยนต์ศูนย์รวมรถมือสองจังหวัดกาญจนบุรีของเราได้เลยนะคะ อ่าฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ฝนจะมารีวิวรถสวยๆให้ดูกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ